นี้เป็นวันสงกรานต์ ปัง กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะฮะยินดีต้อนรับเข้าสู่วันที่13 เมษายนวันสงกรานต์นะฮะซึ่งปกติเนี่ยทุกปีเราจะเริ่มเล่นกันวันนี้นะฮะแต่สงกรานต์เนี่ยปีนี้พิเศษกว่าทุกวันฮะบ้านผมเนี่ยเริ่มต้นตั้งแต่วันที่1นะฮะออกจากบ้านไปนี่เปียกแล้วเพื่อนๆเล่นกันหรือยังครับเล่นน้ำกันหรือยังนะฮะหรือว่าเปียกตั้งแต่วันที่1เหมือนผมอันนี้เนี่ยไปเล่นมาแล้วนะไปเล่นมาแล้วแล้วเนี่ยรู้สึกอยากอัดคลิปนะฮะก็เลยมาอัดคลิปสักแป๊บหนึ่งนะฮะลงคลิปซะหน่อยคลิปนี้นี่ไม่มีอะไรมากนะย้ำไม่ต้องคาดหวังนะฮะไม่ตลกคลิปนี้ไม่ตลกเลยไม่มีความตลกไม่มีความฮาไม่มีความเกรียนนะฮะ ไม่มีความตลกไม่มีความฮาไม่มีความเกรียนเพราะคลิปนี้เนี่ยเราจะมาแจกน้องๆ FC ที่อยู่ใน map ของผมซะหน่อยขอต้อนรับเข้าสู่ map Earth tree วันนี้นะฮะแป๊บเดียวครับนะฮะมาแจกน้องๆ FC นะครับ มา FC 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 รวมตัวหน่อย FC รวมตัวหน่อยรวมตัวหน่อยรวมตัวหน่อยเร็ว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 เอาไหนเช็คดิ เช็คเลย มีใครปีนต้นถั่วอยู่เปล่า ไม่มีใครปีนต้นถั่วเลยเหรอ เอ้ามีอยู่หนึ่งคน อ่ะเอาง่ายๆรีบๆแจกนะฮะจะได้ไปเล่นน้ำต่อเฮ้ย พวกเอ็งอ่ะพวกเอ็งอ่ะพวกเอ็งอ่ะ มา เอาผลถาวรเปล่าเอาผลถาวรเปล่า แจกไปอย่างนี้แหละโอ้ยเจ็บคอพอดีกระดกน้ำเยอะไปหน่อยฮะน้ำอะไรอ่ะเดี๋ยวเช็คดีว่ามีคนอยู่บนต้นถั่วหรือเปล่า เหมือนกับว่าจะไม่มีใครแล้วนะฮะเดี๋ยวแป๊บนึงนะขอเช็คแป๊บนึงเพื่อความมั่นใจ สวัสดีครับพี่ขอผลถาวรหน่อยปกติที่ขอแบบนี้นี่โดนแบนนะฮะแต่วันนี้อัดคลิปไม่เป็นไรอนุโลมให้นะฮะโอเค พร้อมยังพร้อมยัง อยากได้ผลอะไรบ้างไหนบอกหน่อยสิเดี๋ยวขอดูหน่อยซิว่าเขาอยากได้ผลอะไรบ้างนะฮะ ขอดูหน่อยซิว่าน้องๆในแมปเราเนี่ยหวังผลอะไรบ้างกูว่าคิสเนะต้องมีไอ้พวกที่ชอบของแพงนะฮะ พระครับผมติดตามพี่มา3 ปีแล้วโมจิครับ หวักได้อิสเนะโอเคเสือครับ โอเคเลยใครอยากได้นะครับ ใครมาถึงชั้น4คนแรกได้เลยพร้อมอ้าวไปกันแล้วไปกันแล้วช้าอดช้าอดบอกเลยช้าอดแค่นั้นแหละช้าอดครับ พอหนุ่มน้อยคนนี้ขึ้นชั้น2แล้ว ติดไอ้นี่อ้าวนี่แสงหน้าได้ครับผมโอเคอ้าวแล้วตายไปอีกหนึ่งครับอ้าวเอาล่ะใครจะขึ้นชั้น4เป็นคนแรกนะฮะตอนนี้อยู่ชั้น2นะครับเอาละเว้ยมีแววแล้วมีแววว่าจะมีคนได้แล้วครับ3คนนะฮะตอนนี้แข่งขันกันอยู่นะครับ เดี๋ยวขึ้นไปรอตรงชั้น3เลยเอาละมาแล้วฮะโอ้โหตามตูดกันติดๆครับตามตูดกันติดๆ เอาแล้วเอาแล้วเอาแล้วใครกันเอ่ยจะได้ใครกันเอ่ย เอาฝั่งนี้ไม่กล้าไปแต่นั่นไปแล้วคนที่มีโอกาสขึ้นถึงชั้น4คนแรกมาแล้วครับผมว่าเราได้ผู้ชนะแล้วแหละเราได้คนชนะแล้วผมมั่นใจคนนี้แน่นอนนะครับเดี๋ยวผมมารอตรงนี้เลยมาหรือยังมาหรือยัง เอามาแล้ว โอเค เราได้ผู้ชนะแล้วฮะ ได้คนชนะแล้ว คนอื่นหยุดได้ อยากได้ผลอะไรไอ้น้องอยากได้ผลอะไรบอกพี่มาสิเอ็งอยากได้ผลอะไร โมจิเป็นผลแบบไหนอ่ะ <laughs> ก็โมจิ Blox Fruits ไงพี่ พี่ไม่เคยเห็นเลยอ่ะน้อง <laughs> เดี๋ยวพี่ add ไปนะครับ เอาผลอะไรนะผลทรายใช่ไหมอ๋อผลทรายผลทรายผลทรายแหละน้องเขาเอาผลทรายนะครับโมจิ โอเคเจอกันโลกหนึ่งไอ้น้อง โหเวล152เหรอโอ้โห ผมอยู่ jungle ครับพี่อยู่เกาะลิงครับโอเคน้องพี่กำลังไป อ่ะเดี๋ยวกดผลโมจิให้น้องเขาซะหน่อยนะฮะ ร้านค้าโมจิ ของขวัญปั๊บ ปั๊บ 2,400 โอ้โหแพงแพงเกินเอาไปเลยโอ้ โหเอาแพงเกิน เรียบร้อยขอเข้าแคนอยากเข้าแคนต้องค่าหัว 10M ไอ้น้อง ไปฝึกมาไปฝึกมา โอเคท่านผู้ชมครับและสำหรับคลิปนี้นะฮะใครอยากได้ผลถาวรแบบนี้นะฮะก็มาร่วมกิจกรรมที่ map ผมได้เข้ามา map ผมนะฮะอยากได้ผลถาวรต้องมาร่วมสนุกตอนที่ผมจัดกิจกรรมเท่านั้นนะฮะไม่ใช่ว่าเข้ามาแล้วไม่ได้เลยนะฮะบางคนมโนไปทั่วเลยผมเข้ามาเล่นแบบนี้แล้วทำไมผมไม่ได้ แล้วก็ผมไม่ได้มาจัดกิจกรรมไงนะครับโอเคสำหรับคลิปนี้ถ้าชอบนะฮะอย่าลืมครับกดไลค์กด Subscribe นะฮะแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับเดี๋ยวขออนุญาตไปเล่นน้ำสงกรานต์ต่อก่อนนะฮะแล้วเจอกันไปแล้วโอ้ยเจ็บคอ